Cherprang TV
นี่ตอนนี้เรามาถึงแล้วที่บอกว่าจะพามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครัวกลางน้ำนี่นี่เป็นส้มตำที่แม่หนูสั่งปูปลาร้าใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมของเขาก็รสชาติอร่อยแบบว่าไม่ต้องปรุงเลยนะพ่ออืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ นี่ตอนนี้เรามาถึงแล้วที่บอกว่าจะพามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครัวกลางน้ำนี่ไปเลยนี่พี่มีคนมารับรถด้วยโอ้น่ารักมาก <laughs> ไปเลยค่ะไปเราจะไปนั่งซุ้มห้อยขากันเลยโอ้โหมีไปแมนใช่ปัง <laughs> นี่เวนเจอร์เต็มเลยมีเต่าว้าวฮะเอ้ยกบว้าวค่ะคนเยอะนะเนี่ยคนเยอะเหมือนกันนี่กลางน้ำไปเลยค่ะเดินเลยค่ะคุณพ่อเย็นสบายไหมคะนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคุณยายดูอาหารก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะว่าร้านนี้อร่อยสมชื่อเขาหรือเปล่าเราได้ยินมาว่าอร่อยเป็นครัวกลางน้ำอยู่แถวไหนนะพ่อก็อยู่เยื้องๆกับวัดสมานมิตรเนาะก่อนถึงวัดสมานมิตรเฌอปรางจะเอาอะไรคะไหนเฌอปรางยังหิ้วถุงแมงทอดมาอีก <laughs> สงสัยจะเป็นอาหารโปรดของเฌอปรางแล้วใช่ไหมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกเมนูกันเลยดีกว่า
ฝากพี่ปื้มก่อน
นี่มีเมนูเยอะแยะเลยนะเนี่ยนี่ไก่ย่างหมูมะนาวกุ้งแช่น้ำปลาแต่วันนี้ที่ตั้งใจจะมากินเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมพ่อ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่เยิ้มเออแต่คุณยายกินส้มตำ <laughs> นี่เมนูเขาเยอะแยะเลย
อ่ะนั่งลงดีๆ อุ้ย
เยอะแยะเลยนี่ส่วนวิวข้างๆก็จะเป็นน้ำว้าวสวยเหมือนกันคนเต็มร้านเลยนะเพราะว่าเรามาตอนเที่ยงนะพ่อเนาะนี่เรามากันตอนเที่ยงเป็นครัวกลางแม่น้ำแบบนี้นะว้าวแม่หนูก็ไม่เคยมานะขนาดอยู่แถวนี้นะพ่อเนาะ
นั่งลงดีๆใช่
เออเฌอปรางกินอะไร
กินแมง
กินแมงทอด <laughs> เฌอปรางกินกับแมงทอดอุ้ยลืมไปว่าพี่ปื้มไม่ให้ถ่ายพี่ปื้มอ่ะแม่ก็ยังจะหันไปถ่ายอีกว่าโดนเซ็นเซอร์อีกไม่เห็นเห็นแค่ปลายนิ้วยังไม่ได้เลยพ่อ
แค่ขนหน้าแข้งนิดนึงแต่ปลายขนหน้าแข้งมันก็ตัด
จริง ฮะ ใช่ใช่ <laughs> เฌอปราง
แค่แค่เงามันก็เอาลบทิ้งแล้ว
ใช่ไหม ใช่เออ
เอากดให้พ่อหน่อยพ่อขอดูหน่อย
เอาแล้วถ้าเวลาแม่จะวนเข้าไปถ่ายตรงน้ำเนี่ยมันจะต้องแวบไปทางพี่ปื้มแม่จะทำยังไงล่ะพ่อ
ดู
ได้ยินเสียงยังไม่ได้เลยพ่อจริงๆได้ยินเสียงเขาก็ยังตัดออก <laughs> แม้เห็นที่ว่าเห็นในเงากระจกน่ะพ่อ
หยุดเลยเหรอพ่อ
พ่อ เวลาเห็นที่อยู่ในเงากระจกอ่ะ
อืม
ก็จะต้องมีแมวมีอะไรมาเซ็นเซอร์ตัวเองเอาไว้ ใช่ไหม
คลิปไหนที่มีแมวมีหมามีแมวลูกการ์ตูนการ์ตูน
เออนั่นแหละแทนตัวเขา
นั่นแหละ
ใช่
ถ่ายติดหมัน
<laughs> นี่เป็นส้มตำ ที่แม่หนูสั่งปูปลาร้าใช่ไหมพ่อ
ป้าวาดรูป ใช่
ขอขยับเข้าไปใกล้ๆมาชิมกับข้าวเหนียว ชิมก่อน น้ำลายแตกเลยพ่อ มันหอมมากเลย
เดี๋ยวมาแล้ว
นี่อันนี้เป็นของโปรดเฌอปรางอีกแล้วข้าวเหนียว นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวขอชิมส้มตำก่อนนะแป๊บนึง อืม อืม ส้มตำอร่อยนะ อืม ปลาก็หอม ส้มตำอร่อย โอเคเลย แล้วก็นี่พ่อเอา ของเจ๊ปางเป็นเน็กเก็ตทอด นี่ ก๊วยเตี๋ยวต้มยำยางมะตูมจะอร่อยไหม
เนี่ย
เราจะชิมกันแบบที่ว่ายังไม่ปรุงนะ เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะ
อ่าจะเป็น
อืมของเขาก็รสชาติอร่อยแบบว่าไม่ต้องปรุงเลยนะพ่อ
จริงเหรอ
อืมใช่ใช่ใช่ อร่อยอร่อยอร่อยเลยแหละใช่เลย
อืม
อืมได้ไหมพ่อโอเคเลยนะ
ได้
ผ่านอยู่นะ
อืม
เส้นเส้นบะหมี่เขาก็ใช้เป็นเส้นบะหมี่เหลืองแบบนี้เนาะไม่ใช่เส้นบะหมี่ไข่เนาะ
ใช่
อืมได้อยู่ อืม
ไม่ต้องปรุงเลย
ใช่ใช่ไม่ต้องปรุงเลย ส้มตำอร่อยอืม ตำเขาใช้ได้ ได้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 อยู่ได้อยู่
ดู
อืม ได้ป่ะ
อร่อย
อืม
สมคำล่ำลือ
ได้อยู่เลยแหละโอเค เราจะมีเมนูอื่นอีกไหม อยากชิมเมนูอื่นไหม แต่ว่าตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่ ใช่
เนาะอืมแล้วก็จะมีเกี๊ยวทอด ใส่เป็นหมูชิ้นนะนี่ ใส่เป็นหมูชิ้นแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นลูกชิ้นหมูนี่ลูกชิ้นหมูอย่างเงี้ย อืม รวมถึงก็โอเค แต่เขาจะไม่ไม่ใส่เป็นน้ำข้นนะ
ใช่
จะเป็นต้มยำพริกเผาธรรมดา
ใช่
อืม
ถ้าใส่เป็นน้ำข้นเขาจะมีนม
ใช่ เหมือนที่เราทำใช่ไหม อืม รสชาติก็โอเค อร่อยค่ะ ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านไหมพ่อ
ผ่าน
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
แปด
โอเค ถือว่าแปดแปดคะแนนก็ถือว่าผ่านนะ
เจ็ด
อืม
ฟังได้เจ็ด
อืม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หนูก็มาถ่ายว่า อืม มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้ๆกับวัดสมานมิตร มันจะมีอยู่สามสามร้านติดกันนะพ่อ แต่เราแวะครัวกลางน้ำเพราะว่า
ใช่ เป็นร้านแรก
เป็นร้านแรกที่ว่าขึ้นชื่อนะพ่อเนาะ
ใช่
ก็โอเค อร่อยสมคำล่ำลือนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มตับอ่าต้มต้มยำไข่เยิ้ม
สำคัญคือบรรยากาศ
อืม
บรรยากาศเขาดีมาก
บรรยากาศดีมาก บรรยากาศเย็นร่มเย็นสบายเลย
ใช่
นี่ร่มเย็น คนเยอะนะ คนเต็มร้านนะ อืม โอเคค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อร่อยค่ะ ครัวกลางน้ำนะคะ พิกัดที่ไหนพ่อ ติดกับวัดสมานมิตร
ก็ติดวัดเออแถววัดสมานมิตร
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าตำบลอะไรหนองงูเหลือมอ่ะแถวนี้
อ่า อ่าตำบลหนองงูเหลือมโคราชนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
อือหือฟังอืมอืม
อืม
กระจาย
อื
อืม
ม
มาแล้วของฟังมาแล้ว
ฝาก
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โฮ